ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
1
2
2
3 4
4
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ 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 ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Say hello. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Teletubbies.
เอ๊ะโอ
อ้าว เทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เอ๊ะโอ เอ๊ะโอ เอ๊ะ
เอ๊ะโอ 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 ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาลา
พอ
สวัสดี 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 สวัสดี
ผมชื่อจอห์นครับ
ผมชื่อเอ็ดเวิร์ด
หนูชื่ออลิส
ไปหาแอนดี้กัน สวัสดีแอนดี้
สวัสดีจอห์นสวัสดีอลิสสวัสดีเอ็ดเวิร์ดเราไปหากุ้งที่บ่อน้ำกันไหม ไปกันมาเร็วทางโน้นเลย
กุ้งอยู่ในทรายเหรอ ใช่ไหม
กระโดดลงไปได้ไหม กระโดดได้
นี่
ได้ไหม
เห็นบ่อนี้ไหม มีกุ้งอยู่เยอะแยะเลย เราไปดูกันเดี๋ยวมันก็จะออกมาต่อนิ้วเท้าเราอะ
นั่งลงได้ไหม
ถอดบูทออกก่อนสิจอน มาดูกันไหมเอ็ดเวิร์ด ตรงนี้ละเร็วเข้าดูสิ เป็นไง มีกุ้งมาตอดไหมฮะ ว่าไงมีไหม
ไม่เห็นกุ้งเลย ฉันเห็นแล ว ใช่เดี๋ยวนั่นดิ กุ้งมากันแล้วดูสิ
ดูนั่นสินั่น นั่นนั่นนั่น
อ๋ออยู่ที่นิ้วเท้าฉัน จักรจี้จัง
จักรจี้จัง จักรจี้จัง
บายบาย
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 บายบายเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้เอโอ้ สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ผมชื่อจอห์นครับ
ผมชื่อเอ็ดเวิร์ด
หนูชื่ออลิส
ไปหาแอนดี้กัน สวัสดีแอนดี้
สวัสดีจอห์นสวัสดีอลิสสวัสดีเอ็ดเวิร์ดเราไปหากุ้งที่บ่อน้ำกันไหมไปกันมาเร็วทางโน้นเลย
กุ้งอยู่ในทรายเหรอ ใช่ไหม
กระโดดลงไปได้ไหม
กระโดดได้นี่
ไหม
ได้ไหม
เห็นบ่อนี้ไหม มีกุ้งอยู่เยอะแยะเลย เราไปดูกันเดี๋ยวมันก็จะออกมาต่อนิ้วเท้าเราอะ
นั่งลงได้ไหม
ถอดบูทออกก่อนสิจอน มาดูกันไหมเอ็ดเวิร์ด ตรงนี้ละเร็วเข้าดูสิ เป็นไง มีกุ้งมาตอดไหมฮะ ว่าไงมีไหม
ไม่เห็นกุ้งเลย ฉันเห็นแล้ว
ฉันก็เห็น
ใช่เดี๋ยวนั่นดิ กุ้งมากันแล้วดูสิ
มาแล้ว
ดูนั่นสิ นั่นนั่นนั่น
อ๋ออยู่ที่นิ้วเท้าฉัน จักรจี้จัง
จักรจี้จัง จักรจี้จัง
บายบาย
บายบาย
บาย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 
Goodbye.
เอโอ เอโอดิปซี่เอโอทิงกี้วิงกี้
ลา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  เอโอ
ฮะ ฮะ เอโอลาล่า
เอโอทิงกี้วิงกี้เอโอดิปซี่ ลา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  เอโอ
เอโอลาล่า
เอโอดิปซี่
เอโอลาล่า
เอโอทิงกี้วิงกี้
อ๋อกันนะ อ๋อกัน
วันหนึ่ง ณ ดินแดนเทเลทับบี้ ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ และลาล่าสงสัยว่าโพหายไปไหน
โพไปไหนโพไปไหนโพไปไหน โพไปไหน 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 โพไปไหน
ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า ตามหาโพกัน
ตามหาโพ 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 โพตามหาโพ
ตามหาโพ
ตามหาโพ โพ
อยู่ไหน
โพ โพ โพ
อยู่ไหน
โพ โพ
เอโอ
โพก็สงสัยว่าทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่าหายไปไหน
อ๋อ อ๋อ ฮะ ทิงกี้วิงกี้ไปไหน ดิปซี่ไปไหน ลาล่าไปไหน ฮะ ฮะ หืมอยู่ไหนฮะ ฮะ ฮะ
โพตามหาทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ และลาล่า
ฮะ ฮึบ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  ฮะโพหา ฮะ ฮะ
พ่อ ฮะพ่อ ฮะพ่อไปไหนอะ ฮะพ่อไปไหน อะ ฮะพ่อไปไหน อะ ไปไหนนะ พ่ออยู่ไหน
พ่อ อุ๊ย
พ่อ
ทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหน ฮะ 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 ฮะทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่า ฮะ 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 ทิงกี้วิงกี้ไปไหน ดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหนฮะฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะฮะ
พ่อ พ่อ
ไป
ไปไหน พ่อไปไหน พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนพ่อไปไหน พ่อ พ่ออยู่ที่ไหน พ่อ
ทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหนอะฮะฮะ ไปไหนนะฮะ อ๋ออ๋อ เฮ้ย ไปเลยฮะฮะ
พ่อ พ่อ พ่อไปไหน พ่อไปไหน พ่อไปไหนพ่อไปไหนไปไหน พ่อไปไหนพ่อไปไหน พ่อ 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 พ่อไปไหน พ่อ หาต่อ พ่อ พ่ออยู่ไหน
ทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
พ่อ พ่อไปไหน พ่อ พ่อไปไหน พ่อไปไหน พ่อ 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 พ่อไปไหนนะ พ่ออยู่ไหนนะ
และแล้วทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาล่าก็เห็นโพ
อ๋อ
นั่น เจอพ่อแล้ว
ทิงกี้วิงกี้เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้เรียกพ่อ
ทิงกี้วิงกี้เรียกพ่อ
พ่อ
แต่โพไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ฮะ
เอ๊ะอ๋อ
เอ๊ะ ไม่ได้ยิน
ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ
พ่อ พ่อ
แต่โพก็ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้ยิน
เอะโอไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยิน
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกโพ ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกโพ
พ่อ พ่อ
คราวนี้โพได้ยินแล้ว
อะไรนะ
พ่อ พ่อ
พ่อ
เอะโอทิงกี้วิงกี้เอะโอดิปซี่เอะโอลาล่า
เอะโอ
ออกันนะ
ออกันนะ
teletubbies รักกันมากๆ
โอกันนะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย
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 บายบาย บายบาย